รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่หน้าตาดีและเป็นเด็กผี ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทีมอื่นเช่นเป็ดแดงหอยทะเลปืนแตกแมนยี่และทีมอื่นๆ ถ้าอยากเข้ามาก็เชิญ แต่ระวังหูสั่นกันหน่อยนะจ๊ะ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata, me liga.
สวัสดีค่ะ มาพบกับซิมทางรายการคุยก่อนเกมกับแมนยูคลับทีวีค่ะ
Vou lá até o sol raiar, gata, me liga mais
ซึ่งสองนัดที่ผ่านมานะคะ ซิมติดภารกิจนะคะทำให้ไม่ได้มาคุยก่อนเกมกับคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าในวันนี้ซิมกลับมาแล้วค่ะ มาคุยก่อนเกมกับคู่ดาร์บี้แมตช์นะคะ ระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้ค่ะ ในศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาที่เราได้พ่ายแพ้ให้แก่เชลซีไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะคะ เพราะว่ายังไงแมนยูของเราเนี่ยก็ยังได้ลุ้นแชมป์ถ้วยพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งในนัดที่จะเตะกันในวันที่ แปด เมษายนนี้นะคะ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงกับปวดหัวเอามากๆเลยนะคะ เพราะว่านักเตะในทีมแมนยูนะคะ เรียกได้ว่าแย่งกันลงที่จะเตะอยากจะแข่งกับคู่แมนซีเร็วๆเลยค่ะ ซึ่งเซอร์อเล็กนะคะได้บอกอีกว่าปัญหาของเขาตอนนี้ก็คือ การที่เขาคิดว่าจะหาใครที่จะมาจับคู่กับเวย์นรูนี่ในการลงเตะในสนามนะคะ ซึ่งมีทั้งโรบินวันเพอร์ซี่ เฮอร์นันเดส เวลเบกนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะที่เขาคิดอยู่เพราะว่าเขายังไม่สามารถหาคู่ที่เหมาะสมให้กับเวย์นรูนี่ได้นะคะ แต่เขาก็ได้บอกว่าชิชากับเวลเบกเนี่ยเข้าขากันได้ดีเลยค่ะ ซึ่งกัปตันทีมของแมนซิตี้นะคะ อย่างกอมปานีเนี่ยได้ออกมาพูดนะคะว่าในศึกนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อเขามาก เพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่หวั่นนะคะ แม้ว่าคะแนนเนี่ยจะทิ้งห่างกันเกือบ สิบห้า แต้มนะคะ เพราะว่าเขามีความมั่นใจมากและคิดว่าเขาจะได้ชัยชนะจากจุดนี้ค่ะ และนอกเหนือจากการแข่งกับแมนยูในคราวนี้นะคะเขาก็ได้บอกอีกว่าในแมตช์อื่นๆนะคะ เขาก็จะพยายามทำให้ดีมากขึ้นค่ะ เพื่อที่คะแนนที่ทิ้งห่างเนี่ยจะได้ไล่ต้อนกันให้ถึงที่สุด ซึ่งความพร้อมของทางด้านทั้งสองทีมนะคะ ทั้งทางด้านแมนยูแล้วก็แมนซิตี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครที่ถูกห้ามหรือว่าโดนแบนจากการลงสนามนะคะ ก็พร้อมทั้งสองทีมเลยค่ะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามของทางฝั่งแมนยูนะคะ ซึ่งผู้รักษาประตูก็คือเดเกียอาค่ะ ส่วนกองหลังนะคะมีราฟาเอล เฟอร์ดินานด์ เอฟรา แล้วก็วีดิชค่ะ ส่วนกองกลางนะคะ คาริก นานี่ คากาวะ แล้วก็แอชลีย์ยังค่ะ ส่วนกองหน้านะคะมีรูนี่กับ อาร์ วี พี ค่ะ ส่วนทางด้านแมนซิตี้นะคะ ผู้รักษาประตูนะคะคือโจฮาร์ทค่ะ ส่วนกองหลังนะคะมีซาบาเลต้านะคะ กาเอลคริชี กอมปานี แล้วก็นาสตาซิสนะคะ ส่วนมิดฟิลด์ค่ะ ยาย่าตูเร่ นาสลีซิลวา แล้วก็แกเรตแบรี่ค่ะ ส่วนกองหน้านะคะมีคาร์ลอสเตเวสนะคะ แล้วก็อาเกโรค่ะสองนัดที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ที่แมนยูกับแมนซีได้มาเจอกันนะคะ เมื่อพรีเมียร์ลีกวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสิบสอง นะคะ ซึ่งเอาชนะไป สามต่อสอง นะคะ ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยได้พ่ายแพ้ให้กับเราไปนะคะ ส่วนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันสิบสอง นะคะ แมนซิตี้เนี่ยได้เอาชนะเราไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วที่จะเตะกันในเร็วๆวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องเอาใจช่วยแมนยูกันด้วยนะคะว่าสองคู่นี้เนี่ยใครที่จะได้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ เข้าไปร่วมทายผลนะคะ มีกิจกรรมสนุกๆทายผลว่าใครจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะ ได้ในเว็บแฟนเพจนะคะ ใน Facebook เพียงแค่คุณพิมพ์คำว่า แมนยูคลับ นะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเลย หรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมนยูคลับ ดอท คอม นะคะ อย่างที่ขึ้นมาข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ ตอบคำถามนะคะ ชิงรางวัลมีของรางวัลดีๆ รอคุณผู้ชมมากมายค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ทายไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าใครจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะคะ เพราะว่าผลคะแนนก็ออกมาทนโทษอยู่แล้วนะว่าใครจะเป็นแชมป์นะคะ อย่างซิมนะคะ ถ้าเกิดซิมจะทายซิมก็ขอทายว่าเป็นแมนยูของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาในรายการคุยก่อนเกมทางแมนยูคลับทีวีแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังไงนะคะ ซิมขอฝากอย่างหนึ่งเลยนะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมนยูคลับ ดอท คอม นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้นะคะ ร่วมทายผลกิจกรรมนะคะ มีของรางวัลดีๆ รอคุณผู้ชมมากมายเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ซิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ วันที่ แปด เมษายนนี้ค่ะ กับคู่ของแมนยูกับแมนซิตี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.